ระทึก แพทตี้-เจ็ท เจอต่อยท้อง ถูกงัดรถที่ไอซ์แลนด์ สูญเงินเกือบหมด เป็นคู่รักในวงการบันเทิงอีกคู่ที่เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันในต่างประเทศ สำหรับผู้จัดเจ็ท ณัฐพงศ์และนักแสดงสาวแพทตี้ พิมพาภรณ์ที่ควงกันไปเที่ยวต่างประเทศไอซ์แลนด์ แต่กลับถูกโจรแสบมางัดรถขโมยข้าวของไปหลายอย่าง แถมยังโดนต่อยท้องขณะแย่งของคืนอีกด้วย โชคดีตำรวจสามารถจับคนร้ายได้แล้ว แต่เงินหายเกือบหมด โดยสาวแพตตี้ได้โพสต์เล่าเรื่องราวผ่าน ไอ จี Story ว่าโดนงัดรถที่ไอซ์ตอนพยายามแย่งของคืนจากมัน มันต่อยท้องแพทด้วย ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ มีคนเห็นเหตุการณ์ช่วยโทรแจ้งตำรวจ และมีตำรวจขับรถผ่านมาพอดี ช่วยเป็นพยานให้ สรุปแล้วกระเป๋าตังค์พี่เจ็ทเงินเสื้อโค้ทรองเท้าหายไปนะคะ กำลังไปสถานีตำรวจ ตอนนี้จับสองคนนั้นได้แล้ว ได้กระเป๋าเงินคืนแล้ว แต่เงินในนั้นหายไปเกือบหมด